เรื่องโปรโมทเหรอคะ
เออโปรโมท
โปรโมทตรงไหนอะ
ไอ้ที่เขียน
กำแพงอ่ะ
กำแพงบ้าน
อ๋อ ก็ตกใจเหมือนกันนะคะไม่คิดว่าแบบเฮ้ยคืออะไรเพราะว่าวันนั้นเนี่ยก็แบบ ก็อยู่บ้านปกติแล้วก็มีนักข่าวคนหนึ่งส่งมาว่าแบบแล้วคำถามคือแบบคือก่อนหน้านี้เราเพิ่งมีเรื่องไปหมาดๆนึกออกไหม
อ่าใช่เรื่องนั้นยังไม่ถึงเอาเรื่องนี้ก่อน
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
เออ
เพิ่งผ่านไปอาทิตย์เดียวแล้วนักข่าวส่งมาแล้วก็แปะมาให้พี่นี่พี่ใช่ไหมคะโอ้โหคือแบบ อะไรอะชีวิตฉันเพิ่งสงบอะไรอย่างเงี้ยฉันเจออีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเข้าไปแก้ให้ว่าเป็นฉากหนึ่งในละครเรื่องเลยา
แต่ชอบตรงที่เรามีรูป reference มายันเลยว่า
ใช่ ไม่แล้วโชคดีมากคือไปหาตอนนั้นก็ถ่ายกับแบบถ่ายกับทีมเสื้อผ้าค่ะก็ไปคุยเข้ามาใน Facebook เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็เลยเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าไม่ใช่เรานะตอนแรกอ่านก็ตกใจแบบเฮ้ย นักแสดงเฮ้ยรอเรือเฮ้ยแล้วเราเพิ่งมีเรื่องมาเฮ้ยฉันแน่ๆเลยแล้วในคอมเมนต์ก็เป็นแบบเข็มหมดเลยอ่ะไม่มีคนอื่นเลยค่ะเป็นชื่อเข็มคนเดียวอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะก็ออกตัวซะหน่อยว่ามันมาจากละครเรื่องเลยานะ
คือคนก็เข้าใจผิดกันเยอะมาก
แต่มันไม่ควรจะเข้าใจผิดไงเพราะมันแบบนักแสดงขึ้นต้นด้วยรอเรืออย่างเงี้ยแล้วเราเพิ่งมีเรื่องมาก็คงเป็นเรานั่นแหละอะไรเงี้ย
อ่ะ
จริงๆกับเรื่องนี้พี่เข็มมองว่าเป็นเรื่องแบบขำๆไหมคะหรือว่าแบบเราเครียดอะไรอย่างเงี้ยปกติก็ไม่ค่อยจะมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่
คือตอนแรกก็เครียดอ่ะก็เลยแบบเข้าไปตอบคอมเมนต์เลยว่าแบบโอเคเข็มนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเครียดคือแบบเอ้ยเราอุตส่าห์แบบ เราถนอมตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบก็เลยเข้าไปตอบ แต่ว่าพอรู้ว่าเป็นแบบ PR ก็โอเคดีค่ะ
จริงๆเนื้อหาของเรื่องมันจะแรงเหมือนตามที่โปรโมทอย่างนี้เลยมั้ยเพราะหลายคนคาดหวังกับเรื่องนี้ไว้มาก
แรงนะ แรงนะโดยเฉพาะตัวพี่พลอยอ่ะแบบสนุกเลยอ่ะคือเข็มเข้าฉากกับเขาเยอะอะค่ะก็แบบสนุกเลยเห็นเขาเล่นแล้วแบบสนุกแล้วก็นักแสดงฝีมือหมดเลยค่ะ7คนผู้ชายของเขาคือแบบ ตัวเทพหมดเลยอ่ะแค่ดูก็อิ่มแล้วจริงๆอ่ะคือรวมแบบนักแสดงฝีมือจริงๆ
อืม
เข้าฉากกับพี่พลอยบ่อยแบบนี้มีซีนแบบให้ลุ้นไหมคะ
ก็มีนะก็มี
ฟาดฟันกันยังไงบ้างคะเพราะว่าหลายหลายคนก็ตั้งตารอดูอะ
ติดตามดีกว่าติดตามดีกว่าแต่ว่าสนุกแน่เพราะว่าอย่างคุณอย่างพลอยอ่ะก็นักแสดงฝีมืออยู่แล้วเข็มเพราะเขาส่งมาเข็มก็อัดเต็มที่เท่าที่อัดได้เลยค่ะแล้วก็แบบพี่ถาอีกอะไรเงี้ยก็แบบเต็มที่อ่ะ
อ่ะพี่เข็มฝากละครนิดนึงค่ะ
ก็ฝากติดตามละครเรื่องเรยาด้วยนะคะถ้าใครได้ดูก็เท่ากับว่าออกอากาศไปแล้วเนาะนะคะก็ ละครเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่านักแสดงคุณภาพเยอะนะคะแล้วก็บทนี่สนุกแน่นอนแล้วก็ใครเป็นแฟนนักแสดงท่านไหนก็ดูได้เต็มอิ่มเลยค่ะ
อ่ะล่าสุดที่โพสต์สาวรุ่นพี่ตามหึงหวงพี่เข็ม
ที่บอกว่าพี่สาวจะมาตาม
อ่า
ให้ดูแลผัวตัวเองไว้ครับ
ยังไงคะ
ตามจริงๆตามที่เขียนเลยนะ
ค่ะ
จริงๆก็แบบทุกอย่างรายละเอียดคือตามที่เขียนเลยค่ะถ้าจะให้พูดสั้นๆวันนี้ที่เข็มอยากจะพูดก็คือแบบเฮ้ยถ้าเข็มมีโอกาส ได้ยินไหมได้ยินเนาะยังได้ยินอยู่
ก็ได้ยินใช่ไหมคะ
ใครปั๊มน้ำ
<laughs>
อ่าโอเค
ค่ะก็จริงๆก็ตามที่เขียนเลยนะคะรายละเอียดเข็มว่าครบถ้วนแล้วเพียงแค่ว่า ถ้าให้เข็มพูดเข็มอยากจะพูดแค่ว่าถ้าเข็มมีโอกาสพูดได้ ในความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นและจากปากของเราเข็มก็อยากจะพูดใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าวันนั้นเนี่ยติดต่อพี่เขาไม่ได้ติดต่อแบบโหเป็นชั่วโมงเลยพี่โทรไปเป็น10 10สายเลยแต่ติดต่อไม่ได้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคงั้นฉันก็พูดในที่ของฉันละกันก็เลยลงใน Facebook แค่
เริ่มต้นมันจากอะไรครับพี่เข็มเล่าอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ตามข่าวเลยอะตามที่เข็มเขียนเลยอะตามที่เข็มเขียนแล้วเข็มรู้สึกแบบเฮ้ย คือเข็มว่าเข็มไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ค่ะ
และโดยเฉพาะเพื่อนเข็มทำไมเพื่อนเข็มจะต้องขอโทษ ขอโทษให้จบโอเคเข้าใจแต่เพราะอะไรเพื่อนเข็มถึงขอโทษขอโทษเพื่อให้จบโอเคหนึ่งประเด็นแต่เพราะเพื่อนเข็มทำอะไรผิดและเข็มก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยเพื่อนเข็มไม่ผิดอะยูถ้ายูอยากมีอะไรยูเคลียร์กับเราดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือเพื่อนมาเล่าให้ฟังใช่ไหม
ใช่คือเรื่องมันอะผ่านไป 2-3 วันแล้วนะ
อ่า
แต่วันนั้นอะที่เกิดเหตุเราก็คิดแล้วแหละว่าแบบเฮ้ยต้องมีอะไรแน่เลยเพราะพี่เขาไม่รับไหว้แล้วแฟนแล้วเพื่อนเข็มมาเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยเพื่อนผู้หญิงเข็มมาเออมึงเขาไม่รับไหว้กูว่า
ค่ะ
เออกูว่าเพราะกูแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยืนยันเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราก็แค่ยกมือไหว้แล้วเราก็แบบเดินเล่นของเรากับเพื่อนเราเนี้ยค่ะ อะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเลยค่ะแล้วพอผ่านไป
วันนี้
2-3 วันอะเพื่อนถึงมาเล่าให้ฟังแบบมึงจริงด้วยแบบที่พูดเลยขนลุกมึงจริงด้วยแบบที่มึงคิดอะว่าแบบเพราะมึงแน่เลยเขาแบบเนี่ยมึงเขาโทรมาให้แบบแฟนกูขอโทษอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยอะไรวะแล้วเราก็เลยแบบโอเคแกฉันขอคุยนะเว้ยเราก็เลยพยายามโทรหาพี่เขาแต่ก็โทรไม่ติดก็เลยแบบโอเคงั้นเราพูดในส่วนของเราละกัน
แล้ววันนี้ได้คุยกันหรือยังคะ
จริงๆก่อนที่มันจะ
ไม่คุยค่ะไม่คุยไม่ได้คุยไม่ได้เพ
วันนี้พี่เข็มอยากจะบอกอะไรเขา
ราะว่าเข็มไม่ได้ติดต่ออะไรกับพี่เขาอยู่แล้วตามที่เป็นข่าวอะนะคะคือไม่ได้ติดต่ออะไรเป็นแบบโห8 ปี 10 ปีแล้วอะแล้วก็เข็มคิดว่าเข็มก็ไม่มีอะไรจำเป็นต้องพูดอะเข็มพูดไปหมดแล้วเพียงแต่ว่าวันนั้นที่เข็มพูดคือแบบเฮ้ยเพื่อนเข็มไม่ผิด
ค่ะ
และตัวเข็มไม่ผิดคุณมีอะไรคุณเคลียร์กับเรามาฟังเราคุณจะได้เข้าใจอย่างถูกต้องแค่นั้นเองค่ะ
แต่อันนี้ติดต่อไม่ได้พี่เข็มอยากจะพูดอะไรอยาก
ก็คือตั้งแต่
ไม่พูดแล้วค่ะ
จะบอก
แสดงว่าก่อนหน้านั้นเราก็ไม่ได้คุยกับพี่เขาอีกเลยตั้งแต่เกิดเรื่อง
ใช่ตามที่เข็มเขียนเลยตั้งโทษนะคะตั้งแต่เดทกันเนาะ
ย้อนกลับไปเมื่อ
แบบแวบมากเมื่อ 7-8 ปี 9 ปีที่แล้วระยะเวลาประมาณเนี้ยหลังจากนั้นก็ไม่เดทกันสั้นๆค่ะแล้วก็ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อไม่ได้ติดต่ออะไรเลย
หมายถึงอันนี้พี่ผู้หญิงหรือพี่ผู้ชายครับผม
พี่ผู้ชายค่ะ
อ๋อไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
ใช่ไม่ได้ติดต่อเลยไม่ได้ติดต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเราฟังจากเพื่อนครั้งแรกเราโกรธเลยไหมพี่เข็ม
และอะไรมันทำให้เรา
โกรธเราโกรธเรารู้สึกแบบเฮ้ยเพื่อนเราไม่ได้ทำอะไรผิดและเราไม่ได้ทำอะไรผิดเข้าใจว่าขอโทษเพื่อจบแต่เพราะอะไรอะ
อ่า
และเข็มไม่ได้ทำอะไรนึกออกป่ะคือเราไม่ได้ทำอะไรเราก็อยากจะพูดในส่วนเราเฮ้ยฉันไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
แล้วคือเข็มถนอมตัวเข็มมาพอสมควรนึกออกป่ะเมื่อก่อนเข็มก็แสบแต่ตอนนี้คือแบบเฮ้ยเข็มอยากถนอมตัวเข็มแล้วเข็มไม่อยากให้ใครเข้าใจเข็มผิดเข็มถึงแบบถ้าเข็มพูดได้เข็มก็อยากจะพูดเพียงแค่ว่าโอเคนะวันนั้นเข็มพูดไม่ได้โอเคงั้นเข็มก็จะพูดในที่ของเข็มแล้วกันนั่นคือเข็มก็เขียนลง Facebook
ก็คือตั้งแต่พี่ฝ่ายชายเขาแต่งงานไปกับพี่ผู้หญิงนั้นเราก็ไม่ได้คุยกับพี่ฝ่ายชายเลย
ไม่น่าจะแต่งงานกันมั้งนะเป็นแค่แฟนหรือเปล่าไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าไม่ใช่ภรรยานะ
อ้าวเหรอ
ใช่แต่เหมือนเป็นแฟนกันอะ
แต่แจ็คพอตไปลงที่
ที่ฉัน
เธอแล้วก็พี่อีกคนหนึ่ง
แล้วก็เพื่อนเราไงเพื่อนเราโดนต้องให้ขอโทษซึ่งเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาตแจ็ค
โยงเป็นแบบว่าพี่ธัญญา
เขาโยงไปเป็นพี่ธัญญา
โน โหธัญเลศบ้าเหรอ
ไม่ใช่เนาะ
ธัญเลศกับสัญชัยเนี่ยนะ
ไม่ใช่ใช่ไหมพี่เข็ม
คอมเมนต์แบบ
เออ
ไม่สีหน้า
เข้าใจผิดกันหมดเลย
จริงป่ะ
เรานิดนึงสีหน้าเรานิดนึงเราต้องยิ้มนิดนึง
ไม่ใช่พี่เข็ม
ดึงหน้าหน่อยดึง
สีหน้าเราดึง
อันนี้คือ
หน้าหน่อย
เออสีหน้าเพราะอะไรเพราะหวยไปออกที่พี่ธัญญาว่าพี่ธัญญามา
ใครบอกยะ
คอมเมนต์
อ้าว
คอมเมนต์หลายคน
คอมเมนต์
คอมเมนต์ไหน
ที่คอมเมนต์ เออ
ก็มันมีหลายๆอย่างแบบว่าเรียนจบเมืองนอกลูกสาวโตแล้วอะไรประมาณนี้
ก็เมื่อกี้ก็พอ เมื่อกี้เธอ บอกว่าเขายังไม่แต่งงานกันอ้าวกูผิดคนเหรอ
นี่ไม่เคยรู้นี่ไม่เคยรู้เลยนะ
ก็เลยงง
ว่าแบบมีกระแสมาว่าเป็นพี่ย่า
ใช่
แล้วก็เจอพี่ย่าก็ไม่ได้ก็เอิงเอยเอิงเอยเข็มก็เอิงเอยของเข็มก็พี่ย่าก็ไม่ได้พูดเลย
ใช่เป็นพี่ธัญญาพี่เป๊ก
ไม่ใช่พี่ธัญญาค่ะ
อ่ะแก้ข่าวนิดนึงพี่เข็ม
เออคือยืนยันหน่อย
ไม่ใช่พี่ธัญญาไม่ใช่พี่เป๊กนะคะครอบครัวนี้สนิทมาก23ปีแล้วกับพี่เป๊กแล้วก็ตั้งแต่วันแรกที่เขาจีบกันเขาเดทกันแต่งงานกันนี่ก็อยู่ตั้งแต่วันแรกเหมือนกันมันไม่ใช่นะคะ
โอ้
สบายใจได้ไม่ใช่
สบายใจได้สบายใจ
อ่ะพี่เข็มถามอีกเรื่องหนึ่งที่พี่เข็มโพสต์ว่ามันมีคนยังจดจำภาพเราในแบบติดสุราอะไรแบบเนี้ยพี่เข็มอยากจะอธิบายยังไงบ้าง
ค่ะ ก็อย่างที่เข็มบอกว่าทุกวันนี้เข็มยังดื่มไหมเข็มยังดื่มนะคะแต่เข็มเห็นตัวเข็มว่าเข็มดื่มน้อยลงและเข็มดื่มแบบมีสติมากขึ้นนะคะถ้าสมมติว่าใครจะคิดตรงนั้นก็ไม่เป็นไรอยากคิดตรงนั้นก็ไม่เป็นไรแต่ณปัจจุบันเข็มเป็นแบบนี้เข็มถึงบอกว่า อะไรที่มันมากระทบเข็มแล้วมันเป็นเรื่องที่มันแบบไม่จริงอ่ะเข็มก็อยากจะพูดเพื่อให้แบบเฮ้ยเนี่ยคือเราณปัจจุบันเข้าใจเราหน่อยแค่นั้นเอง
อืม
โอเคครับ
โอเคเนาะโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะรอส
ขอบคุณค่ะ